เราอย่าไปตอบโต้เราอย่าไปทำร้ายเขา ให้เขาทำร้ายเราแต่ฝ่ายเดียวให้เขาทำร้ายเราแต่ฝ่ายเดียวสู้ด้วยความอหิงสา สู้ด้วยความสงบอหิงสาไม่รุนแรงเขาจะทำรุนแรงเขาแพ้เขาผิด แต่เราไม่ทำรุนแรงนะเราไม่สร้างความรุนแรงตอบโต้นะเราถูกเราชนะ นี่คือสงครามของธรรมะ
ฉันขอก้าวตามพ่อไป กลางไพรรกลึก รึกนา
ขณะนี้เสียงสวดมนต์ยังดังกระหึ่มอยู่ที่ระหว่างถนนราชดำเนินนอกและถนนพระสุเมรุค่ะ
โอ้เสียงดังมาก เสียงโอ้โห อะ เสียงดังมากตำรวจ อ๋อตำรวจแย่ช่วยกันนะตอนนี้เอาเตียง ไม่เป็นไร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 เอาเตียงเอาเตียงไปไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไร เอาเร็วเอาเตียงเอาเตียงพยาบาลไปช่วยกันเร็ว อาวุธใหญ่แล้วเล่นอาวุธใหญ่แล้ว เล่นอาวุธใหญ่แล้ว นี่เป็นสงครามใหญ่แล้วหรือไงอาวุธใหญ่แล้วตำรวจเองบาดเจ็บตอนนี้ตำรวจเองบาดเจ็บ โอ้เสียงหนักแล้วตอนนี้เสียงหนักแล้วเราไม่รู้ได้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น นะ ตกลงเขาหมอบกันหมดแล้วทางพวกเรานี่หมอบหมดแล้วหมอบเลยอาตมานั่งอยู่บนเก้าอี้นี่เขาก็จะให้หมอบ นะเพราะว่าตอนนี้นี่หน้ามืดตามัวกันหมดแล้ว นะเสียงถ้าผมทางบ้านจะได้ยินเสียงปืนเสียงดังตุ้มตำ หมดเลยนะเดี๋ยวไปช่วยกันหน่อยตำรวจ
นิมนต์พ่อไปที่
เอาหน้าไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาเถอะ เอาช่วยกันอยู่เอาด้วยกันช่วยกัน จะเป็นหนีไปได้ยังไงอยู่เงี้ย เอา
ไม่หนีไม่หนี
ไม่เอา เอาแล้วเอาผู้บาดเจ็บไปช่วยกันหน่อยผู้บาดเจ็บเอาช่วยตำรวจเอารถ เดี๋ยวรถโปรเต็กตึงรถอะไรมาช่วยกันแล้วผู้พยาบาลแล้ว เอาช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เอาไม่เป็นไรเอาลงมาช่วยกัน ช่วยกันผู้บาดเจ็บก็ช่วยกัน เอาเปเอาเปเอาเป